สวัสดีครับท่านผู้ชมผมวินัยจวนสารนะครับ ทีมงานของบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดวันนี้นะครับก็ได้พาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดพิจิตรนะฮะได้ทราบว่าแปลงนาตรงนี้สวยงามมากเลยนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปพบกับ เจ้าของแปลงนะว่าเขาชื่ออะไร ดีอย่างไรเดี๋ยวให้เขาอธิบายฟังครับผมครับ สวัสดีครับพี่
ครับ
พี่เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
อ่าผมชื่อมานะเกบุยฮะ
พี่ อยู่
อยู่
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่88หมู่5ตำบลขมังอะอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรเนี่ยครับ
พิจิตรเนี่ยใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับว่าพี่ ข้าวพี่สวยอย่างเงี้ยพี่ทำนามานานยังเนี่ย
ก็ตก20 ปีแล้วครับ
เหรอทำมาที่ผ่านมาเนี่ยมันดีอย่างงี้ไหม
ที่ผ่านมา ไม่อย่างเงี้ยฮะเพราะว่าที่ผ่านมาก็30
เหรอ
ไร่ก็20 เกวียนก็เต็มที่
พื้นเนี้ยกี่ไร่
30 ไร่ครับ
30 ไร่ได้เต็มที่กี่เกียน
เต็มที่20 22 เกวียนก็ยังดีแล้ว
ประมาณนั้นนะที่ใช้
ครับ
สินค้าทั่วๆไป
ครับครับ
ใช่ไหมครับ แล้วเป็นยังไงพี่ที่ไซที่พี่มารู้จักนุชฟอร์ไลฟ์ครั้งแรกรู้จักจากใครครับ
ก็ จากพี่อะไรพี่ณรงค์นาคแก้ว
เหรอมาแนะนำ
เออ มาแนะนำให้ใช้ตอนแรกเขาก็ บอกอะแต่ผมก็ยังไม่ใช้ก็ยังไม่เชื่อเท่าไหร่
เหรอทีแรกไม่เชื่อเลยทีแรกอะนะ
ครับ ครับเห็นเขาทำได้เขาทำไมทำได้ไร่ละเกียนเกียนกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย ลองมาใช้ดู
ลองมาใช้ดูใช้กี่คราวแล้วนะ
ครับ แป้งนี่จนออกรวงเนี่ยนะ
ครับ
ผมใช้มาสามคราว
ไม่ใช้สินค้าใช้
อ๋อไอ้คราวนี้คราวแรก
โอ้ยเพิ่งใช้ครั้งแรกใช่ไหมฮะ
ครับครั้งแรกเลย
โอ้เพิ่งเริ่มใช้ครั้งแรกเลย
ครับ
ตามที่สังเกตดูพันธุ์ข้าวพันธุ์อะไรครับเนี่ย
เอครับเอ เอเรียกไอ้พัน4141พวง
1,401 พวงนะฮะ
ครับ
เหรอ แล้วพี่ใช้ครั้งแรกเริ่มใช้ตั้งแต่สูตรหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช้สูตรหนึ่งใช้สูตรหนึ่งเลยสูตรหนึ่งนี่พอใช้แล้วได้ สัก4-5 วันเริ่มเห็นมีปฏิกิริยาใบมันจะเขียวเขียวขึ้น
มันเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลง
กับที่ไอ้สินค้าอื่นๆทั่วๆไปที่ใช้มันแตกต่างกันไหม
แตกต่างกันเยอะเลยฮะ
แล้วความแตกต่างเป็นยังไงเดี๋ยวลองเล่าให้ฟังดิ
ก็พอใช้สูตรหนึ่งนี่นะสูตรหนึ่งใช้กับในน้ำ20
ครับ
ลิตรเนี่ยนะผมใส่แค่5
ครับ
ซีซีบวก
5 ซีซีน้ำ20 ลิตร
บวกกับไอ้เจ้าเนี่ยไอ้คุกปุ๋ยเนี่ย
คลุกปุ๋ยเนี่ยนะ
ครับ
ใส่ผสมฉีดไปเลย
ใส่ผสมน้ำฉีดเลยไม่
แค่5 ซีซี
ครับ
มันพี่มีความรู้สึกว่ามันน้อยไปไหม
ผมเออก็ยี่ห้ออื่นนะผมว่ามันน้อยแต่สำหรับไอ้เจ้านุชฟอร์ไลท์ตัวเนี้ยนะ
ครับ ครับ
ใส่แค่5 ซีซีมันดูเหมือนจะแพง
ใช่
ดูเหมือนจะแพงแต่ว่า
มันใช้น้อย
มันใช้น้อย
แล้วพี่มีความมั่นใจไหมที่เราใส่น้ำยาไปน้อยๆในครั้งแรก
ตอนแรกก็ไม่ค่อยจะมั่นใจเท่าไหร่
เราเพราะว่ามันน้อยใช่ไหม
มันน้อย
เคยใช้ของอื่นเนี่ยมันใช้เยอะไหม
อ๋อมันใช้30 40 50เลย
ต่อน้ำ20 ลิตรเนี่ยนะแต่มาของเราใช้แค่5
ครับ
ซีซี
ใช้แค่5 ซีซีเนี่ย
เริ่มไม่มั่นใจแล้วทีแรก
ไม่ค่อยตอนแรกไม่ค่อยมั่นใจ
เหรอแล้วพอใช้ไปแล้วมันเป็นยังไงความแตกต่าง
ก็เริ่มมีใบมันจะเขียว
ใบมันเขียวนาน
แล้วเขียวนานแล้วก็ใบตั้ง แล้วก็เราก็พอเห็นใบเขียวใบตั้งเราก็ใส่ปุ๋ยน้อยลง
ปุ๋ยน้อยลง
ครับ
ปกติพื้นนี้ใช้ปุ๋ยกี่ลูกอะ
ปกติใช้ ปกติไอ้แปลงเนี่ยจะหว่านปุ๋ย3 หน
3 หน
ลวงแรกก็จะหว่านประมาณ12 13 ลูก30 ไร่อะนะ
พื้นนี้นะ
ครับ
แล้วเบ็ดเสร็จเลยใช้กี่ลูกที่ผ่านมานะ
เบ็ดเสร็จแล้วก็ที่ผ่านมาก็ ลวงหนึ่งลวงสองก็เกือบ30 ลูกแหละ
เกือบตีละ30 ลูก
แล้วก็จะต้องมาแต่งหน้าอีก
เหรอ
รุ่นเมื่อก่อนเนี่ยแต่งหน้าอีกก็ใส่ประมาณสัก5
เหรอ
ลูก 6 ลูกอะไรเงี้ย
แล้วพอมาตอนนี้ ใช้สูตรหนึ่งไปกี่เที่ยว
ใช้สูตรหนึ่งแค่เที่ยวเดียว
เนี่ยนะพื้นเนี่ยนะ
ใช้สูตรหนึ่งเที่ยวเดียวแล้วก็ช่วงข้าวตั้งท้องผมก็ใช้
เหรอ สูตรสองเลย
สูตรสองก็
นะฮะ
สูตรสองก็บวกสูตรหนึ่งแล้วก็ผสมไอ้เคียร่าไปด้วย
อ๋อบวกสูตรหนึ่งไปด้วย
ครับ
แล้วก็บวกเคล่าไปด้วย
ครับช่วงข้าวตั้งท้องนะ
และ เหรอพอเริ่มตั้งท้องแล้วฉีดกี่เที่ยวครับสูตรสอง
เพราะผมใส่สูตรสอง สูตรสองก็ล้วงสุดท้ายอีกเที่ยว
เหรอ
ครับ
แล้วสรุปเลยเนี่ยพื้นนี้ใช้ปุ๋ยไปกี่ลูก
ใช้ปุ๋ยไปแค่
มาถึงตอนเนี้ย
ผมใส่ไปแค่27 ลูก
27 ลูกปกติใช้
ประมาณ35 36 ลูกลดต้นทุนไปตั้ง
30 กว่าลูกเชียวเหรอ
30 กว่าลูก
เหรอ
ครับ
ลดไปโอ้โห6-7 ลูก8 ลูก
ประมาณ10เกือบ10 ลูกแหละ
เกือบ 10 ลูกอะเนาะ
ครับ
พี่คิดว่ามันประหยัดไหมครับเนี่ย
ประหยัดฮะ
ประหยัดเนาะและสินค้าตัวนี้พี่ว่ามันดีมีความมั่นใจไหมพี่มั่นใจไหม
ก็มาถึงตอนนี้แล้วก็ต้องมั่นใจแล้วล่ะ
มั่นใจเนาะเพราะเห็นรวงข้าวปกติเมื่อมันผ่านมามันเป็นอย่างนี้ไหมเนี่ยข้าวเนี่ย
เมื่อเนี่ย ที่ผ่านมามันไม่ใช่อย่างเงี้ยมันไม่ค่อยไม่ย่อยอย่างเงี้ยครับ
แล้วไม่รวงไม่งามไม่สวยเลยว่างั้นเถอะ
ครับ ลงไม่ง้ำไม่สวย
เหรอ
ครับ
แล้วสินค้าทั่วไปที่ใช้มากับอันนี้แตกต่างกันเยอะไหม
มันก็แตกต่างกันตรงนี้ ยังไงอ่ะ มันไม่ได้เห็นผลแบบเนี้ย
ไม่เห็นผลอย่างนี้เลย
ครับ
ไม่ค่อยชัดเจนเนาะ
ครับของเขาก็ดีแต่ก็ดีอีกระดับหนึ่งของเราก็ดีอีกระดับหนึ่ง
แล้วพี่คิดว่ามันแพงไหมเนี่ยสินค้านุชฟอร์ไลฟ์เนี่ย
บางคนที่เขาว่านะ ที่ผมไปแนะนำให้เขานะเขาบอกว่าแพง
ครับ เลย
แต่ผมบอกเลยว่าเขาใส่ไม่เยอะใส่แค่5 ซีซี
จริงๆแล้วพี่ว่าแพงไหม
ผมว่าไม่แพง
ไม่แพงนะเพราะว่ามันใช้น้อย
มันใช้น้อย
ชุดนี้พี่ใช้หมดไหมเนี่ยคราวเนี้ย
ชุดนี้เหรอชุดนี้ก็ ยังไม่หมดอ่ะ
ไม่หมด
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับสินค้าอื่นนะพี่ใช้เยอะไหม
สินค้าอื่นก็เยอะสิ
ราคามันถูกไม่แพงแต่มันใช้เยอะมันซื้อเยอะใช่ไหม
ไอ้นนมันซื้อเราใช้เงินซื้อเยอะอีโนนอ่ะ
ใช้เงินซื้อเยอะกว่า
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่ามันใช้เยอะกว่ากันเนาะ
ครับครับ
โอ้โหแล้วพี่ประทับใจมากไหมเนี่ย
ก็เห็นข้าวออกมาอย่างนี้แล้วก็ต้องประทับใจแล้วล่ะ
เนาะ
ครับ
ก็จะใช้นุชฟอร์ไลฟ์ต่อไปไหมเนี่ย
ก็คงต้องใช้นุชฟอร์ไลฟ์ต่อไปว่าถ้าเกี่ยวข้าวแล้วมันได้เกินไร่เกินนาก็ต้อง
พี่มั่นใจว่ามันได้จะได้เกินไหมเนี่ย ปกติได้กี่เกียร์นะ
ปกติก็22 23เกณฑ์ก็เต็มที่แล้ว
เหรอ
ครับ
ถ้าคราวนี้สัก30
คราวนี้สัก30ก็เกินเป้าแล้ว
<laughs> เกินเป้าหมายแล้วใช่ไหม
ครับครับ
แล้วพี่เอาวะตอนนี้นะพี่ท่านผู้ชมเขากำลังชมรายการอยู่ตอนนี้พี่มีอะไรอยากจะบอกกับท่านผู้ชมไหม
ครับ ก็
อยากจะแนะนำเขาไหม
ก็มีสินค้าที่ก็ขอขอบคุณได้ คุณธัญพรแดงรอดเนาะ
นะบริษัท
ประธานบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์เนี่ย
ใช่
ที่มีสินค้าผลิตภัณฑ์ ดีๆให้เราใช้ เพื่อเราจะได้ สินค้าตัวนี้มา แล้วเรามาใช้กับไอ้พืชพันธุ์ของเราไม่จำเป็นเฉพาะต้องเป็นข้าว พืชสวนอย่างอื่นก็ได้
ใช้ได้หมดเลยทุกอย่างเลย
ครับ
เนาะแล้วก็ประหยัด
ประหยัดด้วยใช้น้อย
ใช้น้อยปลอดสารพิษด้วย
ประหยัดใช้น้อยปลอดสารพิษ
นะสุขภาพเราก็ดีขึ้น
ครับ
เนาะ
ครับ
แล้วก็พูดถึงว่าถ้า ให้พี่กลับไปใช้สินค้าอื่นทั่วไปแบบแต่ก่อนเนี่ยเอาไหม
ก็คงจะต้องคิดดูก่อนละ
<laughs> เนาะกลับมาเจอของดีแล้วเนาะ
เก็บในของนี้แล้วเราจะกลับไป ที่แบบเก่าอีกหรือ
<laughs> อะไรอยากจะบอกกับท่านผู้ชมไหมที่เขาชมรายการอยู่ตอนนี้มีอะไรอยากจะแนะนำเขาไหมครับ
ก็อยากจะเชิญชวนให้พี่น้องเกษตรกรที่มีอาชีพทำนานะฮะ หันมาใช้ผลิตภัณฑ์นุชฟอร์ไลท์เนี่ยตัว1ตัว2เคียร่าแล้วก็
คุกปุ๋ยเนี่ยนะ
ตัวคุกปุ๋ยเนี่ยครับ ผมใช้แล้วเห็นผลจริงๆไม่เชื่อพี่น้องก็ดูรวงที่ผม ที่
จะทำให้ประหยัด
ทำให้ประหยัดต้นทุน
ลดปุ๋ยด้วย
ครับ แล้วก็รวงออกมาสวยงามลดต้นทุนแล้วก็ จะได้รวยๆเหมือนกันทุกคนนะครับ
ครับผมครับ
เหมือนผมนี่แหละ
ครับท่านผู้ชมครับก็อย่าพลาดนะครับงานนี้นะมีอะไรก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ขึ้นหน้าจออยู่ตอนนี้นะครับผมครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โอเนียงเอ้ยอ้ายเพิ่งเคยได้พาใจเหงาผ่านมา มาเมืองสุรินทร์ถิ่นวัฒนธรรมงามตา เนียงโมกลีนา